สวัสดีค่ะ วันนี้ทำแกง กะทิหน่อไม้นะคะ ที่แตกมันแล้วใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ เดี๋ยวสักพักค่อยใส่ สวัสดีค่ะ วันนี้แกงกะทินะคะ แกงกะทิหน่อไม้ปลาทูนะคะ ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ หน่อไม้ฝอย หน่อไม้ดองนะคะ ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เติมน้ำเข้าไป น้ำน้อย ค่ะเราจะเติมน้ำเข้าไปเลยนะคะ กะทิหน่อไม้ดองนะคะ เราจะใส่ไข่ไปด้วยนะคะ ปลาทูกับไข่นะคะ เดี๋ยวค่อยคนนะคะ แกงกะทิของเราเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิปลาทูไข่ไก่นะคะเอาเท่าที่มีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงกะทินะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลย ตักใส่ชามเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ